เฮียติดสาวเหรอมึงอะ
ไม่ใช่ครับพี่
ฮะ ชอบไอ้แมวเหรอมึงอะ ไอ้เฮียเนียนชอบไอ้แมวนะไอ้งอก
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คุยอะไรไอ้สัตว์
ครับน้องน้อง
มึงอย่ามาแหลอย่ามาแหลไอ้เฮียโกหกอะไรโกหกได้อย่าโกหกตัวเอง
น้องครับพี่น้องครับ ไม่แหละพี่น้องน้องน้อง
แหลแหลไอ้เฮีย
โอ้โห ดูพี่
ชอบไอ้แมวเหรอมึงอะ
ไม่ใช่พี่น้องครับน้อง
ไอ้ยูโน่
ครับพี่
ไอ้เหี้ยมินเนี่ยนจีบไอ้แมว
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ลูกไอ้ติ๊กอะ
ก็บอกตรงๆไปเลยชอบน้องมันนะ
เออ
ไม่ใช่พี่น้องน้อง
ไอ้เหี้ยสมกึกสมกักอะไรวะ
ทำทรงไม่ได้ใจไปคลองนะมึง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ชอบก็บอกไปเลย
ไม่ได้ชอบพี่
เอาเลย
ยึกยักยึกยักกึกกักเฮียอะไรล่ะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเฮียอะไรล่ะ
<laughs>
<laughs>
เอาสวัสดีครับ
พี่ก็โหดเกินพี่ป๊อป
กูว่าได้วะ มีลุ้นนะเนี่ยเวลาใกล้หมดละคนเราอย่างน้อยอ่ะ เดี๋ยวนี้รันกับฮาร์ดมาอีก โดเนทกาชาได้นะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนกาชาเดือนหน้าของผมนะครับ น่าจะเป็นช่องทางพร้อมเพย์หรือว่าทัวร์เลตนะครับ ได้หมดเลยนะครับตอนนี้ได้หมด24ลูกแล้วนะครับ
เฮ้ยใครมีที่ชุบปะที่ชุบอยู่กับใครเยอะไหมขอบ้างดิ
ตัวโซ่ไม่ได้ชุบปะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
แต่คุณเล่นได้แล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันขาวเหมือนกันอะ ไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกนั้นก็ใส่ฮูดนี่ มิลาดอะ
กินอะไรอ่ะพี่
อะไรวะไม่ได้กินเหยียบขวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติ๊กติ๊กไอมิเนียนจีบลูกสาวมึงอะ
ฮะ
ไอมิเนียนจีบลูกสาวมึงอะเออ
ใช่เหรอ เอาค่าสินสอดมาก่อนเลย1 ล้านมา
มีปัญญาป่ะมีปัญญาป่ะมีปัญญาป่ะ
ไม่ได้จีบพี่ไม่ได้จีบ
แล้วถ้าวันไหนมึงคบกันนะ
ไม่ได้จีบครับ
กูเอามึงออกแก๊งนะ
โอ้พี่เกิน
เอ้ามึงจะเกินอะไรอ่ะไม่ได้คิดไม่ใช่หรอ
ไม่ได้คิด
เราบอกเองเราไม่ได้คิด
เออจะเกินอะไรอ่ะ
ครับพี่ ได้ครับได้ตามนั้นก็ได้
เชี่ย เออเดี๋ยวรอดู
ยูเนียนอีกแล้วเหรอ
โอ้เงียบอีกแล้วเหรอ
เอาหมดอะ
เอ้า
ตำรวจไม่เอาหมดตัว
เหี้ยแก่ไอ้สัตว์
เงินแดงครีม
มันอุ้มกันไม่ได้พี่ในเนี้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ยหมัดเดียวกูต่อยเอ้ยไม่รู้นะ
เฮ้ยแล้วใครอุ้มกูอ่ะ
เฮ้ยมีลุ้นนะคนดูมีลุ้นนะ
เดี๋ยวโคตรเยอะอะเราอย่างบางอ่ะ
เราอย่างเยอะอะ
ฮาร์ดมันไม่มาเล่นเหรอวะ
ไม่น่ามา
ทำไมวะ
จอมไฟป่ะจอมไฟจอมไฟเมื่อกี้โดน
ไปลองเล่นไฟกับแม่งไหมล่ะไอ้เหี้ยเทรนนิ่งอ่ะ
ไปดิเอาดิ กินตังอ่ะ
เออ
เดิมพันอ่ะ
อืม
โอ้แล้วเหรอครับพอดีผมตอนนี้ผมไม่เห็นนะพอดีโบอาเอาโทรศัพท์ไปซื้ออาหารให้ลูกชายนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตยอดให้นะ
ทำไมมันเยอะจังวะ
ไม่เยอะหรอกเอง
ไอ้งอก5 ทุ่มนะ5 ทุ่มเอ้ย4 ทุ่มนะ4 ทุ่มนะ
ใจมึงสู้ได้มันก็สู้ได้หมดเลย ไม่รู้ไหนเหี้ย
ทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง
แกงไม่ไหวเว้ย
ชีวิตจะ
ที่วิ่งไปนู่นอะใครกามัว
ลุงที่ว่ามาสามารถ
ชุบด้วยนะชุบด้วยนะคิดมาคิดมาคิดมา
ครับพี่ นี่ครับ
แรงน้อง จะไม่กลับมา เปิดเพลงก่อน ยางบ้าย่างบ้า เล่นมีดดีกว่าวะมา โหเราบางจัดอะ
出门总 swag 要 shine 不跟 Young boss, young boss, Young boss, young boss, 出门总 swag 要 shine 不跟 Young boss, young boss, young boss，上面跟着左膀右臂，给的风口不会让我兄弟受气。不谋小财，眼里只有后力，内心装着豹子胆，但长得特别秀气。Be rapper, be idol, be amazing boss。那些一切不敢想的
แยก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 กัน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแบ่งกันไปสองตัวแบ่งกันไปสองตัวเล่นทีละคนทีละคน
อย่าวิ่งวงไกลอย่าวิ่งวงไกลอย่าวิ่งวงไกล คุมโซนไว้คุมโซนไว้
ไอ้บ๊อบกูช่วยแล้วเพื่อน
ตัวละสองตัวตัวละสองตัว
ปลุกปีศาจขึ้นมาเซฮายปลุกปีศาจขึ้นมาเซฮาย สวยเซฮาย สวยเซฮาย ไม่ได้โยนครับ มันชุบอยู่ สวยงอก สวยงอก ไอ้งอกตาย
ชุบไป ผมชุบเสียครับเสีย
ไม่ได้โยนไม่ได้โยนคนเราน้อยมึงดูดิ น้อยจริงคนเราน้อยจัดอะ ไม่ได้โยนไม่ได้โยนไม่ได้โยน
ชุบผมด้วยนะ
ขอชุบตัวนี้ขอชุบตัวนี้ขอชุบ
ต้อง reset เพื่อนให้ได้เว้ย
ออก
รอเขาบอกกันสวยรอเขาบอกกันสวย
เอาเลยเลยเลยรอ
ลัคกี้ reset ลัคกี้ reset ได้ลัคกี้ reset ได้ reset อย่าเล่นอย่าเล่น reset มึงจะเล่นทำไมไอ้มินเนี่ยนชุบน้อง แอบเลยแอบเลยแอบเลย ไอ้ละกาสักประกามได้ประดุกของเตย ชุบได้เท่ากับชนะบอกแค่นี้ จริงๆเลยเลยก้มเลยเลยลุงลุงอ่ะ เออ ไม่ผมกดผิดเว้ยผมจะกด spacebar แล้วนิ้วโป้งผมไปโดนตัว B มันเลยตีไม่โดนเห็นปะ เฮ้ยเหลือ LK อยู่เว้ย
เพื่อนกูดูดพอแต่กูไม่ดูดเม็ด
เรียบร้อย
ชอบก็คอยสับไม่ชอบเสพ โนซิเวอร์กูนี่แต่ทองกูไม่เก่งอังกฤษกูเลยต้องพึ่งแต่ทัสเลต แต่คโนเลิฟแต่กูเลยโนเดท ไม่ต้องการเลิฟแต่กูต้องการเด็กกูพาชีเป็นระเบิดไม่ชอบใส่ถุงชีเล็กกินยากูกำเนิด มีผัวที่หัวได้ผัวที่ปิ่น มากระพริบไม่ต้องกลัวเพราะพี่เจ้าถิ่น กูก่อมินซอยแรง จะพาชีไปซอยแต่
คนเราน้อยชิบหายเลย
ซอยแบบพี่นั้นกลัวแตก ไม่ใช่แบบพัวพันชอบเที่ยวพีอาร์เพราะมันนัวมันชีอย่ามายุ่งเดี๋ยวจับทำแม่พันเลยแบบแล้วไปนัวกัน
คนเราอะน้อย ซ้ายแบบบอกจะไปสโลเปต ไอ้พวกลงผิดยิ้มใหญ่ เออไม่ได้โยนจริงครับไม่ได้โยนไม่ได้โยนครับ
悪魔が恐れるデビルハンターはな。